ที่สิบเอ็ดครับเมื่อวานวันที่สิบเอ็ด
ตั้งแต่สิ้นเดือนเลย
ครับ
ไปสิ้นสุด
จนถึงสิบเจ็ดครับ
โอ้ถึงสิบเจ็ดเลยครับผม
สิบเจ็ดเมษายนเลยครับ
โอ้ถึงสิบเจ็ดเมษาเลยก็ก็คือจะมีเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่เนาะก็คือเบื้องต้นพี่พี่ทหารก็จะให้ความ
ให้ความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแก่ประชาชนก่อน
ครับ
รวมถึงนักท่องเที่ยวและก็แรงงานใช่ไหมครับพี่
ครับทุกคนครับไม่แบ่งชนชั้นครับ
ไม่แบ่งชั้นนี่คือสิ่งที่ผมชื่นชมอันนี้ผมขออนุญาตกล่าวชื่นชมเลยนะครับผมที่ทหารมาตั้งเต็นท์รอให้บริการกับประชาชนของ
ครับ
ไม่ไม่เฉพาะคนไทยด้วย ทั้งนักท่องเที่ยวเองแม้กระทั่งแรงงานอย่างพวกผมเนาะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นก็ให้ความช่วยเหลือนี่คือทหารไทยครับก็คือความอุ่นใจทหารไทยเป็นทหารของประชาชนจริงๆนะผมพูดได้เต็มปาก
ครับ
เป็นทหารที่รักประชาชนรักประเทศไทยอันนี้ผมขอชื่นชมผมขอกราบขอบพระคุณนะครับผม
ครับ
ก็ นี่ครับผมเห็นไกลๆนะไม่เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เนาะ อ่าพี่ทหาร จริงๆผมขออนุญาตพี่ทหารแล้วนะเมื่อกี้อ่า ที่ จะมานั่งอยู่ตรงเต็นท์เนี่ยนะก็คือพี่ทหารเนี่ยก็จะมีมาการช่วยประชาชน อันดับแรกการช่วยเหลือประชาชนก่อนเนาะอันดับแรกช่วยเหลือประชาชนนี่แหละเห็นของหนักเมื่อกี้เห็นพี่เขาวิ่งไปเลยไปช่วยเลยอันนี้ผมขออนุญาตแต่ว่าอ่าขอช่างภาพของทาง พี่ทหารมาก่อนแล้วก็บ่าวแจ๊บขอถ่ายถ่ายพี่ทหารเพราะว่าเห็นแล้วชื่นชมมากก็คือการ อำนวยความสะดวก เนี่ยต่างๆเนี่ยเราเนี่ยเนาะหมายว่าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยพี่เขาก็ช่วยได้เบื้องต้นก่อนอย่างเงี้ยหรือว่าของหนักสัมภาระต่างๆที่จะต้องถือต้องพกเนี่ย พี่พี่ทหารก็จะอ่า ช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือจริงๆบอกจะพูดไม่ถูกนะว่าเป็นหน่วยไหนเนาะอะไรไงเนี่ยบอกจะพูดไม่ถูกแต่ว่าสิ่งที่บอกจะเห็นอันดับแรกก็คือชื่นชมก่อนเลย ชื่นชมจากการปฏิบัติการกระทำจริงๆนะทุกคนไม่ได้ชื่นชมจากการมาชื่นชมด้วยปากเปล่าจากสิ่งที่เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วการปฏิบัติเราก็จะก็อยากจะ ถามอยากจะถามทั้งพี่ทหารดูเนาะเดี๋ยวช่างภาพที่เรามาเดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูเนาะแล้วก็ว่าจะจะพาทุกคนไปดูข้างใน นิดหน่อยเนาะว่าผู้คนเดินทางเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยเนาะ นะครับผม ลงมาเลย นี่ก็เหมือนจุดบริการประชาชนของกองทัพบกโดยมณฑลทหารบก ที่สิบเอ็ดนะครับทุกคน สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม ผมกราบขออนุญาตนะครับผมชื่อแจ๊บเป็นคนลาวนะครับผม
ครับ ครับ
อ่าผมเป็นยูทูบเบอร์อาจจะช่องเล็กๆนักช่องหนึ่งวันนี้ผมเห็นความประทับใจอันหนึ่งผมมาแล้วเห็นพี่ทหารวิ่งไปช่วยประชาชนนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ถือสัมภาระหนัก แล้วพี่ทหารก็วิ่งไปช่วยเลยไม่ได้ยังไม่ได้ขอความช่วยเหลือวิ่งไปช่วยเขาเลยเพราะว่ามันของมันเยอะมาก
ครับ
นี่คือหน่วยนี่เรียกหน่วยอะไรครับขออนุญาตครับ
เป็นกองทัพบกจัดโดยมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดครับ
อ๋อจัดโดยมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด
ครับ
เริ่มต้นจากวันไหนครับมามาจัดอยู่ตรงนี้
เรามาครับสิบเอ็ดเมษายนครับ
เอ็ดสิบเอ็ดเมษา อ๋อสิบเอ็ดเมษาจะไปสิ้นสุดตรงไหนครับผมวันไหน
วันที่สิบเจ็ดเมษายนครับ
สิบเจ็ดเลยครับโอ้โห ก็คือมามาเริ่มเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เราจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โหครับทุกคนนี่คืออ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงหมายถึงว่าประชาชนทุกคนที่มาตรงนี้มีความอุ่นใจอย่างแน่นอนคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วอ่าเบื้องต้นเราเราเราช่วยเหลือประชาชนแบบแบบไหนบ้างครับขออนุญาตครับ
ก็จะมีหนึ่งสัมภาระหนักครับพวกสัมภาระหนักแล้วก็มีเด็กเล็ก เราก็จะเข้าไปช่วยเหลือในการแบ่งเบาก็คือยกสัมภาระไปส่งบริเวณจุดซื้อตั๋วหรือด้านใน
ครับ
ครับแล้วก็การจราจรหรือแม้กระทั่งเหตุอื่นๆที่มันไม่ปกติ
ครับ
ครับอาทิเช่นวิ่งราวทรัพย์
โอ้
หรืออาจจะมีกรณีคนเป็นลม
อืม
อะไรประมาณนี้ก็จะเข้าไปช่วยเหลือเท่าที่จะสามารถทำได้ครับ
ก็ก็คือในเบื้องต้นก่อนก็คือเราเห็นเหตุการณ์เราช่วยเหลืออย่างแน่นอนหรือว่าถ้าประชาชนคนไหนสมมุติเนาะอ่าถ้าแบบว่าไม่มีคนช่วยอยากให้เขาอยากสื่อถึงประชาชนยังไงว่าเรามาตรงหน่วยนี้ได้นะสมมติว่าต้องต้องแบกแบกต้องอุ้มอะไรเงี้ยอยู่ตรงข้างนอกเงี้ยมาขอความช่วยเหลือได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้
ไม่แบ่งชนชั้นครับ
ก็คือความช่วยเหลือนี่ไม่ไม่แบ่งเลยว่าเป็นเป็นคนต่างด้าวเป็นอ่าแรงงานเป็นนักท่องเที่ยวไม่แบ่งอยู่แล้ว
เราช่วยเหลือทุกคน ไม่แบ่งครับไม่มีแบ่งครับ
ไม่ได้บริการเฉพาะคนไทย
ไม่ได้บริการเฉพาะคนไทยครับ
นี่คือทหารไทยครับผมทหารของประชาชนแล้วเป็นทหารที่ดูแลทุกประชาชนของประเทศทุกประเทศนะที่มาอยู่ในประเทศไทยและก็ที่มาใช้พื้นที่บริการสถานีขนส่งหมอชิดแห่งนี้นะครับผมก็บ่าวแจ๊บเองก็ตื่นเต้นนะทุกคนบอกตรงก็คือด้วยใจจริงแล้วเราชื่นชมทหารมาโอ้นานมากแล้วเคยได้รับความช่วยเหลือจากทหารมาแล้วบ่าวแจ๊บเองนะแต่ว่านะตอนนั้นบ่าวแจ๊บยังไม่มีสื่อไม่ว่าจะอะไรทางไหนก็แล้วแต่ในมือเนาะก็อยากชื่นชมมากๆและวันนี้ก็ขอชื่นชมจากใจครับผมทหารไทยคือทหารของประชาชนทหารที่ปกป้องประชาชนโดยแท้จริงครับผมขอบคุณนะครับผมก็ขอรบกวนพี่ทหารเท่านี้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับมีพี่ทหาร ชื่นชมครับทหารไทยผมชื่นชมจากใจครับขอบคุณนะครับพี่ครับผมครับขอบคุณอะไรครับยินดีครับครับ ก็เมื่อสักครู่เนาะบ่าวแจ๊บเองก็ มีโอกาสเว้า ลมนำพี่ทหารเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ มีโอกาสลมนำพี่ทหารเพิ่นขอสัมภาษณ์เพิ่นเนาะทุกคนเนาะ อ่าทุกคนเห็นบ่เสื้อเหลืองนะก็คือพี่ทหารเนาะ อ่าทั้งกองทัพบกเพิ่นเนาะ เพิ่นมาประจำการตรงนี้เพื่อให้อ่าบริการประชาชนเนาะ ผู้ที่ถือสัมภาระหนักเนาะถือสัมภาระหนัก แล้วก็ผู้ที่มีลูกน้อยนี่ผู้ที่อาจจะบ่สบายแน่ เนาะหลายอย่างทุกคนแม้กระทั่งการวิ่งราวทรัพย์เหตุผิดปกติต่างๆเนาะอ่าพกอาวุธบ่มันหยังบ่เพิ่นก็มีการตรวจค้นเพิ่นการให้ความช่วยเหลือต่างๆเกี่ยวกับประชาชนของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะโอ้บ่าวแจ๊บเองก็ตื่นเต้นนะทุกคน บ่าวแจ๊บเองก็ตื่นเต้น <laughs> ก่อนก่อนมันยกมือไหว้เพิ่นขอขออนุญาตขอสัมภาษณ์เพิ่น ก็ย้านคือกันแหละย้านเพิ่นอ่าบ่อนุญาตเนาะทุกคนเพราะว่าแจ๊บเองก็เป็นคนลาวเนาะก็เว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นก็เลยได้ได้ได้ไม่เป็นไรบอกไม่ได้โอ้บ่าวแจ๊บก็ดีใจดีใจเลยก็ขอถามเพิ่นก็บ่ขอรบกวนเพิ่นหลายเนาะเพิ่นเองก็ต้องปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่เนาะทุกคนแต่ว่า เพิ่นก็ถามผู้บังคับบัญชาเพิ่นก่อนได้เพิ่นจะให้อนุญาตให้บ่าวแจ๊บสัมภาษณ์บ่แม่นว่าเพิ่นสิให้สัมภาษณ์เลยนะ ทีนี้ทางผู้บังคับบัญชาเพิ่นบอกได้เลยก็ไม่เป็นไรก็คือ อ่าบ่าวแจ๊บเองก็เหมือนกับสื่อ เล็กๆช่องนึงก็เป็นสื่อเนาะก็ให้เพิ่นก็ให้อนุญาตให้บ่าวแจ๊บ ถ่ายเนาะทุกคนเนาะบ่าวแจ๊บก็ได้มีโอกาสถ่ายแล้วก็ อย่างที่เห็นจริงๆเนาะบ่าวแจ๊บเห็นเพิ่น ก่อนก่อนที่บ่าวแจ๊บจะมาอยากสัมภาษณ์เพิ่นนะทุกคนบ่าวแจ๊บเห็นอ่ะเพิ่นซอย คนยกกระเป๋าเนาะนะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เห็นเพิ่นไปอ่าไปซอยพยุงคนแก่เนาะ คือว่าเห็นหลายอย่างเนาะบ่าวแจ๊บน่ะ แอบมองอยู่พุ่นเนาะแต่บ่าวแจ๊บบ่กล้าถ่ายตอนนั้นเนาะ แล้วบ่าวแจ๊บจึงมาเดินมาแล้วก็ขอถามเพิ่นเนาะทุกคนขอถามเพิ่น ขอถามเพิ่นขออนุญาตเพิ่นบัดทีนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างของ อาคารผู้โดยสารเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่าวแจ๊บจะบ่มีสิทธิ์ไปถ่ายอ่าด้าน ชานชาลานะทุกคนบ่มีสิทธิ์ไปถ่ายตรงนั้นเนาะ บ่มีสิทธิ์ไปถ่ายตรงนั้นจะมีสิทธิ์ถ่ายตรงนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ ต้องถ่ายบรรยากาศตรงนี้ให้ทุกคนเบิ่งนะอันนี้เป็นชั้นล่างชั้นล่างเนาะชั้นสองนี่บ่าวแจ๊บยังไม่ได้ขึ้นไปอันนี้เป็นชั้นล่าง เดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะพาขึ้นไปชั้นสองพาคนไปเบิ่งเนาะบ่าวแจ๊บคิดว่าตอนเย็นบ่าวแจ๊บจะมาอีกรอบนะเพราะว่าตอนนี้คนก็บ่ทันได้แบบว่าแน่นแฮงแต่ตอนเย็นจะขนาดใดเนาะทุกคนเนาะ นี่ เป็นภาพบรรยากาศที่ การเดินทางที่ค่อนข้างที่จะ มีความคึกครื้นเนาะทุกคนเนาะ มีความคึกครื้นเนาะนี่คือหมอชิต ของ เมืองไทยของประเทศไทยเนาะสถานีขนส่งของประเทศไทยเนาะของกรุงเทพมหานครนะสันไปทุกคนเนาะ บ่าวแจ๊บเองก็มาใช้บริการตรงนี้บ่อยมากเนาะทุกคนเนาะ ก็มีเบิดเลยทุกคนนะมีทั้งคนไทยแรงงาน แล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะทุกคนเนาะ ที่จะเดินทางมาใช้บริการตรงนี้นะทุกคนเนาะ อย่างที่บ่าวแจ๊บบอกไปนั่นแหละเพิ่นมีทางเลือกในการเดินทางเยอะแยะมากมายเนาะทุกคนเนาะแต่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะ หลายคนมาใช้บริการเนาะทุกคนเนาะ ก็แน่นอนนะทุกคนเนาะในเมื่ออ่าสถานที่คนหลายๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะมันก็มีรอยบอกพันแม่อย่างที่บอกไว้นะการที่มี อ่าพี่ทหารมาคอยเฝ้าให้บริการมาดูแลมาคุ้มครองปกป้องแบบนี้ประชาชนก็มีความอุ่นใจเนาะทุกคนเนาะมีความอุ่นใจอย่างที่บ่าวแจ๊บบอกไปทหารไทยคือทหารของประชาชนเนาะ ทหารของประชาชน แล้วก็เป็นผู้ที่ ฮักชาติฮักแผ่นดินฮักประชาชนอย่างแท้จริงเนาะทุกคนเนาะและที่สำคัญเนาะ อ่า ในความ อ่าในหลักมนุษยธรรมทหารไทยเองกับ ดูแลปกป้อง นักท่องเที่ยวแรงงาน ชาวต่างชาติด้วยเช่นกันทุกคนเนาะนะ ดูแลเป็นอย่างดีเหมือนประชาชนบ้านเพิ่นคนหนึ่งเนาะทุกคนที่มาตรงนี้เพิ่นดูแลแบบนั้นนะทุกคนนะ นี่ด้วยหลักมนุษยธรรมด้วยคุณธรรมของทหารเนี่ย เพิ่นสุดยอดสุดยอดขนาดเลย บ่าวแจ๊บเองก็เลยอยากจะ ขออนุญาตพี่น้องคนไทยเนาะนำเสนอนำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ชมนำกันเนาะทุกคนเนาะ บ่าวแจ๊บเองก็ชื่นชมของบ่าวแจ๊บอยู่แล้วอย่างที่บ่าวแจ๊บบอกไปว่าแจ๊บเคยได้รับความช่วยเหลือจากพี่ทหารมาแล้วครั้งหนึ่งตอนบ่าวแจ๊บกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะ ตอนบ่าวแจ๊บกลับบ้านมีความจำเป็นแฮง เนาะ นั่นคือบ่าวแจ๊บได้รับน้ำใจอันยิ่งใหญ่เลยบ่าวแจ๊บแบบ ขอบคุณไว้ในใจเสมอมานะทุกคน จดจำไว้ในใจเสมอมานะทุกคนเนาะจนวันนี้มีโอกาสได้เว้ากับ กับทหารเนาะ กับพี่ทหาร ใจเต้นสั่นเนาะดีใจภูมิใจแล้วก็ อ่าตื่นเต้นพร้อมนะทุกคนเนาะ ยิ่งตอนที่เพิ่นอ่าโทรไปหาผู้บังคับบัญชาเพิ่นโอ้ ใจบ่าวแจ๊บเต้นตุบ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 ทุกคนเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างล่างเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะทุกคนเนาะแต่บ่าวแจ๊บจะให้เป็น อี พี ที่สองรายการเนาะทุกคนเนาะเพราะ อี พี นี้มันก็ยาวเติบแล้วทุกคนเนาะบ่าวแจ๊บจะอ่านำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ชมก่อนเบื้องต้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งข้างหลังนี่เด้ทุกคนการให้บริการเพิ่นนี่ ว่าแม่นสนามบินคือกันใดนี่เพิ่นเห็นบ่เนาะโอ้นี่ มีป้าย นี่ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ผู้ที่ ปฏิบัติงานอยู่ข้างในเนาะเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการเพิ่นก็ใส่ชุด เทศกาลสงกรานต์โอ้เป็นตาฮักเป็นตาแพงทุกคนเป็นตาฮักเป็นตาแพงเป็นตาฮักเป็นตาแพง นี่คือประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ช่วงเช้านะทุกคนช่วงเย็นๆนี่เป้าบอกเลยยิ่งจะคึกครื้นกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศด้านในของชั้นล่างนะทุกคนเนาะ ผู้คนก็อยู่ข้างนอกก็มีเด้ มีรถแท็กซี่ก็มามาให้บริการด้วยมากมายนะทุกคนเนาะมากมาย เต็มไปหมดเลยครับ เมื่อนี้คือวันที่สิบสองนะทุกคนเด้อย้ำอีกทีวันที่สิบสองเนาะ คนยังจะเดินทางได้อีกเรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บก็ฝากไว้ประมาณนี้ทุกคนเนาะฝากไว้ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อผิดถูกในบ่าวแจ๊บก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ทุกคนเด้อ ก็ กดติดตามให้กำลังใจบ่าวแจ๊บแน่เนาะทุกคนเนาะ เมตตาบ่าวแจ๊บโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อทุกคน เนาะ แม้บ่าวแจ๊บจะเป็นช่องเล็กๆช่องน้อยๆเนาะแต่บ่าวแจ๊บก็เฮ็ดด้วยใจเนาะทุกคนเนาะ ผู้ผู้อ่ายอดวิวอาจจะบ่เป็นหมื่นเป็นแสนคือหมู่เนาะหลักร้อยหลักพันแต่บ่าวแจ๊บก็ทำด้วยใจนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับสบายดีทุกคน